สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับการแบ่งปันความรู้เรื่องพระเครื่องนะครับ วันนี้จะเป็นอะไรมาติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างมีสามเนื้อนะครับ มีด้วยกันสองบล็อก เนื้อทองแดง เนื้ออัมปาก้า และเนื้อเงินลงยานะครับ มีทั้งหมดสองบล็อกคือหน้าเล็กกับหน้าใหญ่ ส่วนที่ให้รับชมอยู่ตอนนี้คือพิมพ์หน้าเล็กนะครับ มาครับเรามาดูรายละเอียดของเหรียญทั้งหน้าหลังและข้างกันเลยนะครับ ด้านหน้าหลวงปู่เผือกด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้นะครับจดจำใบหน้าหลวงพ่อให้แม่นๆ ดูเม็ดตา ดูเส้นหน้าผาก ดูจมูก ดูความตึงของเหรียญ ความเด้งของตัวอักษร พื้นผิวที่ต้องเรียบตึง บางองค์สวยๆ ก็จะสวยมากคือเด้ง ไม่มีรอยเปิด แล้วผิวก็เป็นเหมือนผิวกระจกนะครับคนส่วนมากชอบเรียกว่าผิวกระจกก็คือเป็นพระที่สวยนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังดูรายละเอียดนะครับ ด้านบนตรงพศนะครับ ตรงสอศาลาจะต้องไม่บี้ติดลงไปนะครับ ต้องเป็นแบบเด้งๆขึ้นมาแบบนี้ เน้นย้ำว่าต้องไม่บี้ลงไปนะครับ ดูรูหูปิ้นเป็นธรรมชาตินี่ครับ ดูเส้นเสี้ยนจะวิ่งเต็มเหรียญเลย ดูไม่ยาก เหรียญรุ่นนี้มีทำปลอมออกมานะครับ สังเกตและศึกษาให้แม่นๆ พื้นผิวจะต้องไม่บวมขึ้นมา เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างตัดได้สวยงามมาก มีฟันตัดครึ่งครึ่งใบ มีฟันเป็นเส้นที่สวยงามมากๆ นี่นะครับ มาดูอีกข้างกันบ้างนะครับ นี่ครับ จดจำใบหน้าหน้าตา ความธรรมชาติของเหรียญ ให้แม่นๆนะครับ วันนี้ผมมีแต่หน้าเล็กมาให้ชมนะกันนะครับ หน้าใหญ่ไม่มีเลยครับ นี่ครับ แต่มีให้ดูด้วยกันสองเนื้อ ก็คือเนื้ออัปปาก้า กับเนื้อทองแดงนะครับ จะเป็นบล็อกเดียวกันนะครับ บล็อกหน้าเล็ก นี่ครับ มีมาให้ชมสองเนื้อ บล็อกเดียวครับ นี่ครับ ทองแดงก็เหมือนกันครับ ตำหนิเหมือนกัน นี่ครับ ดูด้วยความสวย ดูองค์นี้จะเส้นหน้าผากจะเด้งมากครับ เดิมๆมากๆ นี่ครับ มีผิวไฟตามซอก ตำหนิทุกอย่างเหมือนกันหมดครับ นี่ครับ เด้งๆ นี่ เสาศาลาจะต้องไม่บี้นะครับ เน้นย้ำ หูปิ้นเป็นธรรมชาติ ผิวไฟสวยงามนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ว่า สำหรับนักศึกษารุ่นใหม่นะครับ ที่กำลังจะเข้ามาในวงการก็ศึกษาไปเรื่อยๆ ก็จะมีความรู้มาแบ่งปันให้เรื่อยๆนะครับ ฝากกดถูกใจและกดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ เผื่อมีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ